มันก็หมายความว่านิโคเดมัสไม่ได้ต้องมีความรู้เพิ่มเติมอะไรกว่านี้อีกแล้ว
He needs spiritual birth.
เขาต้องได้รับการเกิดใหม่ในฝ่ายวิญญาณ
And why does he need spiritual birth?
แล้วทำไมเขาต้องเกิดในฝ่ายวิญญาณอีกคะ
Because Nicodemus is spiritually dead.
เพราะว่าในชีวิตฝ่ายวิญญาณของเขานั้นก็ตายไปแล้ว
See, Nicodemus doesn't need more signs and wonders.
แล้วนิโคเดมัสก็ไม่ได้ต้องมีหมายสำคัญหรือการอัศจรรย์อะไรมากไปกว่านี้
He needs a life.
เขาต้องมีชีวิตใหม่
See, Nicodemus has come looking for some secret of the kingdom.
นิโคเดมัสก็มาหาว่ามันมีเคล็ดลับอะไรเกี่ยวกับอาณาจักรของพระเจ้า
But the secret that Jesus has for him is that no one can see the kingdom without being born from above.
แต่พระเยซูก็ได้บอกให้เขาได้รู้ว่าไม่มีใครจะสามารถเข้าสู่อาณาจักรของพระเจ้าได้นอกจากว่าเขาได้เกิดใหม่ในฝ่ายวิญญาณ
So Nicodemus has a really stupid question.
นิโคเดมัสก็เลยก็มีคำถามที่โง่มากเลยนะคะ
He says, how can I be born after I am old?
เขาก็บอกว่าจะให้ไปเกิดใหม่ได้ยังไงผมก็แก่แล้วนะต้องกลับไปในท้องแม่ใหม่เนี่ ย
Do I enter into the womb a second time?
กลับไปในท้องแม่ใหม่อีกครั้งที่สองเหรอ
Now, Nicodemus is really not that stupid.
ก็นิโคเดมัสเขาก็ไม่ได้เป็นคนที่โง่ขนาดนั้นนะคะ
He's actually, remember I was talking about questions that people ask?
ก็จำได้ใช่ไหมคะว่าคนก็มีคำถามกัน
Uh, this is not a sincere question.
อันนี้มันไม่ใช่เป็นคำถามที่จริงใจนะคะ
This was a question to make fun of Jesus.
ความจริงเป็นคำถามที่ล้อเลียนพระเยซู
And the reason why is because this idea of being born again was not a foreign idea to Nicodemus.
เพราะว่าจริงๆแล้วไอ้ความคิดที่ว่าต้องบังเกิดใหม่เนี่ยมันเป็นความคิดที่มันแปลกไปมันมันไม่ได้อยู่ในความคิดของนิโคเดมัส
See, the idea of being born again was something that the Jews would tell the, the, the Gentiles they would need to do to become Jews.
การที่คนยิวเนี่ยจะบอกคนคนที่ไม่ได้เป็นชาวยิวว่าอยากจะมาเป็นอยากจะมารับมาเปลี่ยนเป็นชาวยิวเนี่ยเขาก็จะบอกว่าคุณต้องบังเกิดใหม่
So Gentile sinners needed to be born again to become Jews.
เพราะฉะนั้นสำหรับคนนอกนะคะที่ไม่ใช่ชาวยิวถ้าเขาอยากจะมาเป็นคนยิวเขาคนเขาก็จะใช้คำศัพท์ว่าต้องบังเกิดใหม่ต้อง เกิดใหม่
They needed to die to their old Gentile ways and be born again into being a Jew.
ก็ต้องยอมตายให้กับวิถีชีวิตที่เป็นแบบคนนอกที่ไม่ใช่ชาวยิวแล้วก็มามีชีวิตใหม่แบบคนยิว
So Nicodemus was certainly insulted when Jesus said, you need to be born again too.
เพราะฉะนั้นการที่นิโคเดมัสเขาได้ฟังพระเยซูบอกว่าเจ้าก็ต้องเกิดใหม่ด้วยนิโคเดมัสก็รู้สึกว่าถูกดูถูกนะคะ
So what does it mean to be born again?
เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วการที่ว่าต้องเกิดใหม่หมายความว่ายังไง
It means to start all over from scratch.
ก็คือการที่เกิดใหม่ก็คือหมายถึงว่าการที่เราจะต้องเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งจากศูนย์นะคะ
Nothing to fall back on.
ไม่มีอะไรที่เราจะต้องหันกลับไปอีกแล้ว
Nothing to prop you up.
ไม่มีอะไรที่เราจะรู้สึกภูมิใจ
Nothing to make you look good on your own.
ไม่มีอะไรที่จะทำให้เรารู้สึกว่าเราดูดีได้ด้วยตัวเราเอง
It means to lose everything.
ก็คือการที่เราต้องยอมสูญเสียทุกอย่าง
Your reputation,
ชื่อเสียงของเรา
your status,
ตำแหน่งฐานะของเรา
your honor,
เกียรติของเรา
your importance,
ความการที่เราให้ความสำคัญกับตัวเอง
and your know-it-allness.
แล้วการที่เราคิดว่าเรารอบรู้ในทุกสิ่งทุกอย่าง
See, Nicodemus, just like us, needed to lose his status as a know-it-all.
นิโคเดมัสก็เหมือนกับพวกเราทุกคนที่นี่เขาก็ต้องยอมที่จะวางไอ้ความรอบรู้ที่เขามีทั้งหมดลง
As a Pharisee,
ในการที่เขาเป็นฟาริสี
as an expert of the law,
เขาต้องวางไอ้การที่เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญในกฎบัญญัติลง
as a member of the Sanhedrin,
การที่เขาได้เป็นสมาชิกของศาสนสภาเขาก็ต้องวางมันลง
as someone important.
หรือว่าการที่เขาต้องยอมสละการที่เป็นคนที่สำคัญ
But Nicodemus was not willing.
แต่ว่านิโคเดมัสคงไม่อยากที่จะสละสิ่งเหล่านั้น
See, the knowledge that had led to status and power, for Nicodemus, it was too precious.
สำหรับนิโคเดมัสแล้วไอ้ความรอบรู้ที่เขามีมันนำมาซึ่งฐานะตำแหน่งและเกียรติซึ่งมันมีค่าเกินกว่าที่เขาจะสละได้
The price was too high.
เป็นสิ่งที่เขาราคาที่สูงเกินไปที่เขาจะจ่าย
Being born again with no reputation, no status, no one to look up to him was just too much of a sacrifice.
เพราะฉะนั้นการที่เขามาเกิดใหม่เนี่ยเขาก็จะไม่มีอำนาจไม่มีตำแหน่งไม่เป็นที่นับหน้าถือตาไม่ได้เป็นบุคคลสำคัญต่อไปซึ่งมันไม่น่าสนใจสำหรับเขา
You know, in, um, in India, there are many Hindu people that believe in Jesus.
ที่อินเดียนะคะมีคนมากมายเลยนะคะที่รู้จักกับพระเยซู
They remain Hindus.
แล้วเขาก็ยังคงเป็นยังนับถือศาสนาฮินดูต่อ ไป
And Hindus can believe in thousands of different gods.
เพราะว่าคนที่เป็นคนที่ชาวฮินดูเนี่ยเขานับถือพระเจ้าเป็นพันๆองค์
So they don't have to give any of those other gods up, they think. They can just add Jesus to their list.
เมื่อเขามาเชื่อพระเยซูเขาก็ไม่ได้ต้องเลิกเชื่อพระองค์อื่นเขาก็แค่เอาพระเยซูมาเป็นพระอีกองค์หนึ่งในหลายพันพระที่เขานับถือ
You know, Nicodemus just wanted a little bit more knowledge to add to his big collection.
นิโคเดมัสก็เหมือนกันค่ะเขาก็แค่อยากจะได้ความรู้จากพระเยซูอีกนิดนึงเพื่อมาอยู่รวบรวมไว้ให้เขาดูเป็นคนที่ภูมิฐานมีความรู้มากขึ้น เท่านั้น
He wanted a little bit more status to add to his collection.
เขาแค่อยากจะเอาตำแหน่งเพิ่มมาอีกตำแหน่งหนึ่งเพื่อทำให้เขาดูมีตำแหน่งที่สูงขึ้นเท่านั้น
He wanted to be even more of a know-it-all than he was before.
เขาแค่อยากจะเป็นคนที่รอบรู้มากขึ้นมากกว่าที่เขาเคยรู้มา
He did not want to start all over.
เขาไม่ได้อยากที่จะมาเริ่มต้นใหม่
He didn't want to lose everything.
เขาไม่ได้อยากที่จะสูญเสียทุกอย่าง
But because he didn't want to, he missed the entire point of Jesus.
แต่เพราะว่าเขาไม่ได้ยอมที่จะสละสิ่งนั้นทำให้เขาก็ได้พลาดสิ่งที่สำคัญที่สุดจากพระเยซู
You see, Jesus came to earth to give up everything.
เพราะว่าพระเยซูนั้นก็ได้มาในโลกนี้โดยพระองค์ได้ยอมมาเพื่อสละทุกสิ่งทุกอย่าง
And then after that, he gave up his own life.
และในที่สุดพระองค์มาแม้แต่สละชีวิตของพระองค์เอง
You see, Jesus gave everything,
เราเห็นว่าพระเยซูก็ได้ให้ทุกสิ่งทุกอย่าง
and he expects us to do the same.
และพระองค์ก็คาดหวังให้เราทำเหมือนพระองค์
Give up everything,
ให้เรายอมสละทุกสิ่งทุกอย่าง
including your reputation,
แล้วก็รวมถึงชื่อเสียงของเรา
including your know-it-allness.
แล้วก็รวมถึงกับความความคิดที่ว่าเรารอบรู้ทุกอย่างด้วย
And it's interesting that this story ends with, uh, John chapter three, verse sixteen.
แล้วเราก็จะเห็นว่าเรื่องนี้นะคะมันก็มาจบอยู่ที่ยอห์นบทที่สามข้อสิบหก
For God so loved the world that he gave his only begotten Son, so whoever believes in him will have eternal, everlasting life.
เพราะว่าพระเจ้ารักโลกยิ่งนักจึงได้มอบพระบุตรองค์เดียวของพระองค์เพื่อว่าผู้ใดที่เชื่อในพระบุตรจะไม่พินาศแต่มีชีวิตอันเป็นนิรันดร์
So God the Father gave everything.
เพราะฉะนั้นพระเจ้าพระบิดาได้มอบทุกสิ่งทุกอย่าง
He gave his most valuable thing
พระองค์ได้ให้สิ่งที่มีค่าที่สุด
so that through that giving up, we might have eternal life.
แล้วโดยการที่พระองค์ได้ให้สิ่งนี้แหละทำให้เราได้มีชีวิตนิรันดร์
But that's not only, that's not only a great truth for us, it's also a great example.
แล้วมันไม่เป็นเพียงแค่ความจริงที่ยิ่งใหญ่เท่านั้นแต่ว่าพระองค์เป็นตัวอย่างที่ดีที่สุดเลย
An example of how we should live.
เป็นตัวอย่างว่าเราจะดำเนินชีวิตยังไง
Giving up what we previously found precious.
ให้เรายอมสละสิ่งที่เราเคยคิดว่ามันสำคัญมากในชีวิตของเรา
And when we're willing to give it all up, we will experience the life that God truly intends for us.
และเมื่อเราได้ยอมสละสิ่งที่เราคิดว่ามีค่าที่สุดในชีวิตของเรานั้นออกไปลงเราจะได้รู้ว่าพระเจ้านั้นมีสิ่งดีอะไรพระองค์มีน้ำพระทัยอะไรกับชีวิตของเรา
Let's pray.
ให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน
Father, as I said before, there is nothing that we that we own or have that is worthy to give to you.
พระเจ้าอย่างที่ผมได้อธิษฐานไปแล้วว่าจริงๆแล้วเราไม่มีอะไรที่มีค่าเลยที่เรารู้สึกว่ามันมีค่าที่เราจะมามอบให้กับพระเจ้าได้
It's only our hearts that we can give to you, Jesus.
มีแค่หัวใจของเราเท่านั้นที่เราสามารถจะมอบให้กับพระองค์ได้
That all those things that we used to hold precious, we lay those things aside.
พระเจ้าและอะไรก็ตามที่เราเคยถือว่ามันมีค่ามันสำคัญเราขอวางมันลงพระเจ้า
We say that they will not stand in the way of our love and our, uh, serving of you.
พระเจ้าและเราขอ สั่งมันว่าสิ่งเหล่านั้นมันไม่สามารถที่จะมาขัดขวางความสัมพันธ์หรือว่าการที่เราจะเข้ามาหาพระเจ้า
And as I even say that, Lord, I, I know that I need your help.
พระเจ้าเมื่อเมื่อผมอธิษฐานแบบนี้ผมรู้ว่าเราต้องการพระองค์ที่จะช่วย
I need the power of your Spirit
เราต้องการฤทธิ์เดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะช่วยเรา
to lay those things down that I still hold precious.
ที่เราจะสามารถจะวางสิ่งที่เราคิดว่ามีค่าและสำคัญนั้นลงได้
So that I might, I might be able to truly love you.
เพื่อที่ว่าผมจะได้รักพระองค์ได้อย่างหมดหัวใจ
And truly experience the life that you have for me.
และเพื่อที่ผมจะได้สัมผัสถึงชีวิตที่พระองค์มีให้กับผม
So I pray that you would help me and you would help us to do that, to lay those things aside.
พระเจ้าผมอธิษฐานที่พระองค์จะช่วยผมและก็จะช่วยเราทุกคนที่นี่ที่เราจะสามารถวางสิ่งที่เราให้ความสำคัญและมีค่าลงเพื่อพระองค์
In Jesus' name.
ในพระนามพระเยซู
Amen.